เปิดชีวิตน้องหยกมกจ๊ก ไม่ติดต่อเหลือเฟือ สิบหก ปี วอนอยากกลับเข้าวงการ แม่จากไประหว่างเรียนมัธยมสาม สถานะเรื่องตังทางบ้านทำให้ตัดสินใจเรียนเพียงแค่มัธยมหก เพื่อให้น้องอีกสองคนได้ศึกษาต่อ แล้วก็ได้ออกมาทำงานเลี้ยงดูตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับพ่อที่จะต้องดูแลน้อง โดยยึดอาชีพร้องเพลงอิสระในสถานบันเทิงช่วงเวลากลางคืน และก็เพราะเหตุนี้ก็เลยทำให้มีข่าวลือออกมาว่าตนขายตัว หนูร้องเพลงอยู่โนอาคาเฟ่ใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เลยลงรูปตัวเองโดยฉากหลังเป็นภาพที่ร้าน กระทั่งเพจหนึ่งเอารูปหนูมาลง คนเข้าใจว่าหนูขาย แต่ว่ามันไม่ใช่ คือที่นั่นมีอาบอบนวดด้วยก็จริง เป็นตึกเดียวกัน เจ้าของเดียวกัน เพียงแค่หนูเป็นนักร้อง พอมองเห็นมีข่าวอย่างนี้เอาจริงก็ไม่ได้ซีเรียส คนเรามองดูได้หมด เพียงแค่มีความรู้สึกว่าหนูหายไปนานก็ไม่คิดว่าคนจะนึกถึง หนูเริ่มเข้าวงการเพราะว่าคุณอาเหลือเฟือมกจ๊ก ซึ่งพ่อหนูเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เห็นน้องพีเด็กอีกคนเล่นตลกได้ ก็เลยมีความคิดว่าเอาหลานมาเล่นบ้างดีกว่า หลังจากนั้นโตมาก็ทำงานมาตลอด จนกระทั่งมาเป็นที่รู้จัก งานเยอะมาก ในตอนที่ได้ไปแสดงภาพยนตร์ช้างเพื่อนแก้ว สาเหตุที่ทำให้จ๋าต้องห่างหายจากวงการบันเทิง เธอยอมรับว่าเนื่องจากปัญหาคาเฟ่ไม่ได้บูมเหมือนเมื่อก่อน เด็กห้ามเข้าปิดเที่ยงคืน อีกส่วนหนึ่งก็เกิดเรื่องปัญหาของผู้ใหญ่ที่ก็ไม่รู้ได้ ประกอบกับตนเริ่มโตขึ้น จะไปเล่นมุกเหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้ว จะไปเล่นอะไรหยาบมากมายก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้หญิง ไม่ได้คุยอาเหลือเฟือ สิบหก ปี เป็นเพราะว่าลูกหลานเรามากมาย แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันสบายดีอยู่ โดยลูกน้องเราก็เรา เราก็ต้องมีภาระดูแลคนอื่นๆหลายคน ลูกหลานเราก็มีหลายๆคน แล้วพอมานึกถึงหยกอีกครั้ง คนนี้คงจะสบายดี มันถึงไม่ได้โทรศัพท์หาเรา หลังจากที่ออกมาหนูก็ย้ายตามพ่อตามแม่ไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วตั้งแต่แม่จากไป บางทีอาจจะเป็นเพราะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วย แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าอายังใช้เบอร์เดิมอยู่ไหม ไม่เคยอยู่บ้านตัวเองในตอนนั้นเราไปอยู่ไหน ก็มาเล่นตลกตั้งแต่อนุบาลสาม ก็คืออาเขามามองเห็นแวว จำได้ว่าในตอนนั้นอยู่บ้านญาติ สุดแสนลำบาก จะต้องย้ายบ้านถึงสิบครั้ง ปัจจุบันนี้ยังมีคนจำเราได้ ตอนที่หนูชีวิตเปลี่ยน หนูไปอยู่ที่โนอาแล้ว เนื่องจากว่าโนอากับพระรามเก้ามันอยู่ใกล้ๆกัน แล้วมีคนจำได้ว่า ไอ้หยกนี่ก็มีลูกค้าเอ็นดู ทุกคนจำได้ สิบหก ปีมีอะไรต้องการจะเคลียร์ใจกับคุณอา พอเรื่องก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องที่นานเป็นสิบปีแล้ว ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่หนูก็ไม่รู้ เพราะว่าในตอนนั้นหนูเด็กมาก ความคิดความอ่านหนูก็ยังไม่มี หนูก็ทำไปตามที่เขาบอก